นี่เป็นไงล่ะเฟรมอยู่บอกแล้วอะ อะไร ไม่รู้เอาแล้วผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Planet zoo นะครับผม แหม บอกแล้วยังไม่ตาย เฮ้ยดีนะยังเก็บ save ไว้อยู่นะไม่ต้องเล่นใหม่เลยโอ้เงินห้าหมื่นบาทรู้สึกว่าครั้งก่อนเราบอกว่าจะขยายอาหารนะโซนอาหาร หิวว่าดี สายทัศน์ไม่ค่อยดีอ่ะ แป๊บนึง ไม่ได้ เดี๋ยวต้องสร้างอะไรปิดหน่อยสร้างอะไรปิดหน่อย ปิดตั้งแต่ตรงนี้เหรอตรงนี้ดีกว่านี่นี่ เพิ่มต่อมา นี่โอเคเลย โอเคเลยเรียบร้อยก็ปิดท้าย โอเคเรียบร้อย อ่ะที่เหลือก็รอตกแต่ง เดี๋ยวเราต้องเคลียร์โซนอาหารนะครับผมต้องจัดให้มันสวยกว่านี้นะเป็นทางขนาดนี้เลยนะโซนใหญ่เลยเออห้องน้ำไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ เอาไว้ก่อน เอาอันนี้เป็นทางเดินเลยกัน ทางเดินนะแล้วก็ตัวนี้ก็ทางเดิน แต่เราจะชนมาตรงนี้หน่อยจะเอียงมาทางนี้ มาดูกัน ปึ๊บอ่านี่เลยประมาณนี้เลยใหญ่ๆเลย แล้วเดี๋ยวเราจะสรุปอีกโซนหนึ่งเลยนะครับผม นะฮะแล้วก็ปะให้มันเล็กหน่อยเล็กนิดนึงอ่ะนะครับ เป็นการตลาดที่ค่อนข้างจะชัดเจน โค้งอ่าเรียบร้อย ก็จะได้ในลักษณะนี้นะแล้วทีนี้เราก็ต่อทางออกมา ให้มันเข้าไปทางตรงนี้เลย จึ๊บอ่า นะฮะจะได้เกิดการสัญจรที่มากมาย แล้วก็ถนนเล็กตัดไปตรงนี้ที่หนึ่ง ซึบเรียบร้อยนะครับผมทีนี้การคมนาคมการจราจรจะได้ ไม่แออัดเกินไป ไปนะโซลาร์เซลล์ถึงไหนไฟฟ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าถึงตรงนี้นะ ถึงตรงนี้เราก็จะวางบริเวณนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะวางมาลึกๆหน่อยนะครับผมการคนรำคาญ โอเคประมาณนี้เนาะ น้ำถึงไหมครับน้ำไม่ถึงนะแต่ไม่น่าจะเป็นต้องใช้น้ำในส่วนของตรงนี้โอเคเรามีตังหกหมื่น หายจะบอกว่ามันคือจำนวนที่เยอะมากตรงนี้เป็นทางเดินทางเดินเข้ามาเลยเดี๋ยวเราต้องตกแต่งสวนนะครับผมตกแต่งทางเดินให้มันสวยด้วยนะครับแล้วตรงนี้เป็นจุดว่างเราอาจจะทำอะไรดี อาจจะเป็นห้องน้ำสึ ห้องน้ำก็ตรงนี้ก็มีแล้วอ่าเป็นเอาเป็นโซนขายของในประสงค์ก่อนดีกว่าอย่างเช่นพวกขายร่มพวกเนี้ย คนเขาจะได้ไม่ต้องเดินเข้าไปลึกๆนะครับผม ไหนวะ เนี่ย แล้วก็เปิดขายตรงนี้เลย หรือเวลาฝนตกเนี่ยมันก็จะมาซื้อตรงนี้กันจะแห่มาซื้อกันเนาะอ่ะแล้วก็ถือร่มเดินสวนได้ตามสบายเลยห้องน้ำ ห้องน้ำโอเคเป็นห้องน้ำก็ได้นะ เป็นห้องน้ำหน่อย ไม่มีอะไรวางโอเคตู้น้ำเออตู้น้ำหน่อยแล้วกันนะ ก็ทางเข้าหน่อยตู้นะ ถ้าคุณอยากกินของดีก็ต้องเข้าไปด้านในนะต้องเข้าไปลึกหน่อย เดี๋ยวตัวนี้เป็นตู้น้ำตู้อาหารไปก่อนนะครับ เออว่ะ นี่เลยลืม ลืมทำที่นั่งกินเฮ้ย บ้า ลืมทำที่นั่งกินเลย เออ โอเคอย่างนี้เลยที่นั่งก็จะมีอยู่สามโซนนะครับผม นะเราต้อง นั่งได้แค่สามโซน นี่แหละ ตรงนี้ร้านแรกเลยร้านอะไรก็ไม่รู้ตามไปก่อน อุ้ยอันนี้ก็สวยนะ ไอศครีม บีฟ เชิร์ฟบีฟหรือเปล่าไม่รู้อ่านยังไง ตรงนี้โซนนั่งเล่น โซนนั่งเล่น ทุกคนต้องมานั่งเลยตรงนี้ เก้าอี้แบบนี้แล้วกันนะ โอเค แบบนี้ จุดอันนี้สักตอนนี้แล้วกัน เราก็พยายามที่จะต้องไม่วางตรงมากนะผมให้มันมีความอินดี้หน่อย ให้มีความเรียลว่าโต๊ะขยับแน่นอน ตรงนี้มันควรจะวางได้หลายอันนะเออช่างมันแล้วกัน วางถังขยะให้เรียบร้อยนะครับผมทิ้งเรี่ยราดไม่ได้นะ เตือนไว้ก่อนทิ้งเรี่ยราดไม่ได้ทิ้งเรี่ยราดเดี๋ยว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 ตีเลยห้องน้ำโอ้โหมัน <laughs> ลองนึกสภาพดิโต๊ะผมตั้งตัวนี้มันนั่งกินกันอยู่เอาเรื่องความจริงนะโอ้โหใครกินอร่อยเลย เอาเราตั้งไว้ตรงนี้หน่อยนะครับผมประมาณกลางๆเนาะ กลางๆแล้วก็ห้องเล็ก ตรงนี้อีกห้องหนึ่ง เรียบร้อย ที่นั่งเหรอที่นั่ง เดี๋ยวเราต้องตกแต่งทีนะเราค่อยวางม้านั่งแบบเดี่ยวๆนะครับผมเพื่อมาเป็นคู่รักเนี้ยอย่ามาถ่ายรูปสวยๆนะผมก็จะปล่อยให้ถ่ายไป keeper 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 เออ keeper มีแค่สองคนโอ้โห โอ้ยทำงานแบบสู้ชีวิตมาก hard work เลยโอ้โหทำงานหนักเลย keeper มานี่เลยสอง โอเคสองคนเลย สามคนเลย อ่า work zone ยังไงอะ แล้ว keeper ผมอะ เอางี้เอางี้เดี๋ยวผมจะปล่อยให้เวลามันเล่นไปแล้วก็ให้มันวิจัยร้านค้าให้เสร็จเนาะ ที่รู้สึกว่าจะเล่นเพลินไปหน่อย ต้นซากุระ โอ้โห สวยจัด แต่งหน่อย โอ้โห บอกแล้วอย่างสุดอะ อย่างสุดอะบอกเลยอ่ะเนี่ยถ่ายรูปเลย ใครอยากเก็บรูปเก็บไว้เลยเนี่ยถ่ายรูปเลย อย่างสุดบอกเลย ตั้งตามทางไปเลย ไม่ได้แย่นะเนี่ย สวยอยู่ โอ้ อย่างแจ๋วบอกเลย อย่างแจ่ม อย่างแจ่มเลย เฮ้ย มาแล้วนะเว้ย โอเคเอาร้าน โอ้ยเยอะเกิน นี่คือร้านของกินที่เป็นแบบของแข็ง นี่เลยปูไปเลย
Two thousand years later.
โอ้ยย่านการค้าต้องคึกคักเดิน speed หน่อย โอ้ย rate rate จะห้าดาวเลยเว้ย อ๋อไม่มีห้องพักเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวห้องพักสำหรับคนงานนะครับตรงนี้มันไม่ซ่อมอ่ะเฮ้ยทำไม ทำไมคุ้มไหมนี่ทั้งหมดนี่ จัดโซนงานใหม่นะครับผม work zone สามเราจะคุมโซนนี้ทั้งหมดเลย โอเคประมาณนี้เลยเฮ้ยฝนตกฝนตก แย่แล้ว วุ่นวายจริงๆในการเป็นเจ้าของสวนสัตว์เนี่ย คืออะไรอ่ะ เขาอยากได้ทางเดินอ้อมเหรอ เขาอยากได้ก็โอเคโอเคไป ลบทิ้ง นี่ จะสามารถบอกได้เต็มคำเลยว่า โซนการค้าเนี่ย วางโคตรมั่ว include habitat คือโซนที่มันดูอยู่มันมันไม่มี habitat อัปเกรดให้หมดเลยโอ้เงินเราเหลือมากน่าน่าจะเป็นล้านอ่ะ โอ้ไม่ทันไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปัญหาไม่ทันเยอะเกิน ปัญหารุมเร้า สัตว์หิว โอ้ยปัญหา ไม่มีอาหาร โอเคเดี๋ยวเราจัดเอ้าโห educate ได้เวลาสร้าง work zone โอเค ประมาณนี้ นี่ก็ไปโซนหนึ่งโซนหนึ่งโซนสองแล้วก็พนักงานนี่เราจะจ้างเพิ่มนะครับ แค่นี้สองคนก็ security ว่าแพทย์ได้ไหมจะเจ๊งไหมเนี่ย จ้างกระจายเลย ไป work zone โซนโซนสองเอาตาย ตายเลย โอ้ ไม่นะ โอ้ อะไรเนี่ย Spotted Projector อะไรล่ะเนี่ย มันไม่ยอมเอาข้าวมาให้อ่ะโอ้ รู้สึกท้อแท้เอาว่าพานี้ไว้ก่อน แค่นี้แล้วกันนะผม ปล่อยให้ปัญหามันขลากระซังไว้ก่อน โอ้โห แล้วก็ตังลดลดลงลง คนก็คงหายหายนะครับผมพาหน้าทำอะไรก็ไปเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์ด้วยครับ สวัสดีครับ บาย